ผีน้อยแคสเปอร์ มาดูผีตาโขนเป็นเสานะฮะ ก็สีสวยดีนะครับโอ้โหนี่นะครับ เหมือน มันเหมือนอะไรอ่ะ มาดรีมเวิลด์เลยนะฮะโอ้โหสูงมาก อันนี้นะครับ <laughs> ผาตะวัน มีเขี้ยว ผีตัวนี้ไม่กลัวแดด มีเขี้ยวเหมือนกันเลย นี่เห็นลำน้ำบ่อน
ทดสอบซูมเหรอ
สีเขียวมันตลกอะเขียวขึ้น
เปิดอะ
อันนี้เอาไว้ถ่ายเล่น สีเขียวเอาไว้ถ่ายเล่น
ไป อีก10 กว่ากิโลพิพิธภัณฑ์
อันนี้เอาไว้ถ่าย
มันไม่มีใน อะไรนะ
แผนที่
แผนที่นี่เขาปู หาดู
ซูมไม่ไกลมากครับ
น่าเห็นเขาปูทำนาอยู่ตรงนี้
น่ารักสวยสามใบ แต่มีมากกว่าสามใบ
แล้วสวนน้ำอยู่ตรงไหน
ทำไมเขาเรียกว่า
ไปพิพิธภัณฑ์ก่อน
สวนสามใบ ไปพิพิธภัณฑ์ผีตานาย
ให้ดูวิวนี่นะฮะ
นี่นะครับ
เป็นวิวแบบพาโนรามา
นี่นะฮะ
ไม่ถ่ายแบบใหญ่
เวลาไปอยู่ในทีวีมันก็จะเห็นแต่เต็มๆโอ้โห วิวกว้างเลยนะครับ
ดูคนขับมอเตอร์ไซค์
สวัสดีครับรายการ ผีผีผี ผีทีวีจะพาไป ดูผีตาโขนครับตามมาครับ ผีทีวี
ตอนนี้เราอยู่
ผีทีวี
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่วัดครับ
ว้าวอำเภออยู่ในวัดยังไงครับ
เพราะว่า ผีมันไม่กลัว
มาอธิบายป้ายครับ
นี่ครับ วัดพรไทย ครับวัดพรไทย ไปอำเภอภูเรือทางนี้ครับ เรียกบ้านดิน เรียกว่า เดือด เรียกหัวนาโย ไปอำเภอนาโย ตอนนี้เราจะ
ชม
ชมพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนขนขนโขน
ฟังมาเลยครับ
นะครับ
อืม
นี่ครับ ประวัติ ด่านซ้าย
อืมอะไรอ่ะ
มีเสียงพิณเสียงแคนด้วยนะ
มาถึง
คอก็เริ่มเซิง
ทำไมผีอยู่ในวัดน่ะ
มีเพลงด้วย
ขณะนี้นะครับเราก็อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองด่านซ้าย เราเข้ามาดูกันเลย
โอ้โหเพลงสนุกสนานนะครับ
ดีค่ะเพลงแบบนี้ เป็นบรรยากาศ
โอ้สวยงามนะสีสัน โอ้
ถ่ายด้วย
มีหน้ากากนะครับเนี่ยเอาหน้ากากมาใส่หรือว่าถอดก็ได้มีชุดนะฟรีครับใส่ชุดนี้ไปโขนใส่หน้ากาก
<laughs> อ่ะน้องนายไปใส่ชุดได้เลย
ใส่ชุดไหมรถชุดน้อง
เอ
น้องตกเสาแล้วลูกนะตรงนั้นตกเสาหน้ากากนั่นเป็นชุดนะ
อ
เดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้นนั่นน่ะเลือกเลยมีหลายชุดนะลูกใส่ได้
<laughs> นี่นะผีตาโขนสีสัน colorful มากเลยนะครับ
ใส่ทับไปเลยเหรอ
เด็กๆก็เริ่มเอาชุดมาสวมนะฮะ
แบบก็
เพลงนี่สนุกสนานมากเลยนะครับ
ชุดผี
ใส่ชุดผี
ไม่ใช่ชุดหมี
เออมันเหมือนชุดหมีใช่
มันเป็นชุดผีไม่ใช่ชุดหมี
<laughs> ชุดผี
โอ้ยเขี้ยวเจ็บเขี้ยว ต้องใส่ปาก
นี่เป็นห้องพิพิธภัณฑ์นะครับพระธาตุศรีสองรัก นี่เป็นพระเจดีย์ที่ก่อสร้างด้วยอิฐ ถือปูน นะครับเป็นฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ อยู่ที่นี่เองนะครับอำเภอด่านซ้าย นี่ก็เป็นผีตาโขนน้อยโหมีประวัติด้วยนะครับ การละเล่นผีตาโขนนี่ก็เกิดจากความเชื่อ ว่าเป็นการทำเพื่อถวายเจ้านายในที่นี้ก็คือวิญญาณ ผู้ปกครองของชาวอำเภอด่านซ้ายซึ่งจะต้องจัดทำขึ้นเป็นประจำทุกปีละเว้นไม่ได้เพราะเชื่อว่าอาจทำให้เกิด เหตุเพศภัยต่างๆขึ้นเช่นทำให้คนเจ็บป่วยฟ้าฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับผีตาโขนก็ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นการละเล่นร่วมกับพิธีกรรมในงานบุญหลวงหรืองานประเพณี ซึ่งชาวด่านซ้ายสืบทอดกันมาโดยเอา บุญพระเวสสันดรกับบุญบั้งไฟมารวมกันเป็นบุญเดียวในเดือน7หรือดาวเดือนมิถุนายนหรือเดือนกรกฎาคมเป็นประจำทุกปีนะครับ การละเล่นนี่ก็มีการใช้ หน้ากากนะฮะเอาหวด แล้วก็เอา หลายสิ่งหลายอย่างมารวมกันจนเป็นหน้ากากอย่างนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็มีการพัฒนา สีสันไปเรื่อยๆนะฮะจนตอนนี้กลายเป็น สิ่งที่น่าสนุกสนานมาก นะฮะผมมาเข้ามาก็ คล้ายๆฮาโลวีน ของฝรั่งเลยนะฮะ นี่นะครับนี่คือหวดนะฮะหวด ซึ่งเอามาประยุกต์นะครับแล้วก็ส่วนหน้านี่จะทำจากก้านมะพร้าวนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีการเจาะรูนะฮะ เนี่ยใช้วัสดุธรรมชาตินะครับ นี่ ตอนนี้เด็กๆก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับโอ้โห เอาเต้นหน่อยล้ำหน่อย
ถอดหน้าออก ถอดหน้าออกแล้วก็ถ่ายรูป
ถอดหน้าออกแล้วก็ถ่ายรูป
ถอดหน้าออกแล้วจะกอดกันนะ
นี่นะครับปู่ตะวันกับผาตะวันสนุกสนาน
กอดพี่เขาลูก
น้องหน่อย
แล้วกอดพี่เขาลูก แล้วกอดหน้ากากของพี่
อ่า
ถือไว้ ถ่ายรูปให้แม่ถ่ายรูปให้
ไปใกล้ๆพี่ ไปใกล้ๆพี่ ไปใกล้ๆ
ยืนคู่กันยืนคู่กัน นี่นะครับ นี่เฮ้
มายืนตรงที่
มายืนที่สว่างหน่อยยืนกับกรุ๊ปยืนเป็นกรุ๊ป
ยืนกับเพื่อนหน่อย
ยืนกับเพื่อนหน่อยยืนกับเพื่อน นี่นะฮะอ่ะมาแล้ว ใส่เลยใส่ มีเพื่อน <laughs> ผีมากกว่า หนึ่งเดียวในโลกนะครับโอ้โหสุดยอด
มาจากผีตามคน
ผีตามคนเหรอจริงเหรอหรือผีตามขนเฮ้ย
ผีตาม
อ้าวเต้นด้วยเต้น
มีแปด
นี่ <laughs> ผาตะวันนี่ชอบมากเพราะมีดาบด้วย
อ้าวทำไมแปดมันไม่
อ้าว เฮ้ยน่ากลัว
งงดิ
เฮ้
ได้คนเดียว
ย
มาดู
นี่ยืนเป็นกรุ๊ปเนี่ยยืนกับกรุ๊ปเนี้ย
นายอยู่ฝั่งโน้น
นายยืนฝั่งโอ่ะให้พี่ภูมิก่อน อ่ะ น้องนายถ่าย
โอ้ยมาสไลเดอร์
นี่นะ มาสไลเดอร์ นะ มาสไลเดอร์ เปิดหน้าแล้วยังเป็นผีอีกนะครับว้าย ว้าย เปิดหน้าแล้วยังมีเขี้ยวอยู่นะครับ นี่ฮะพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนดูแล้วสนุกสนานนะครับ เต็งถ่ายให้ลูกหน่อย นี่มีการเพ้นหน้าด้วยนะครับตรงนี้ มีแบบตัวใหญ่ๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆผีตาโขนนะฮะ อ๋อไม่ใช่นี่ก็เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ มีภาพเลยนะครับ นี่เป็นห้องดูวิดีทัศน์นะฮะ
นี่ไง ข้างใน
นี่ข้างในจะมีเขียน ข้างในเขาจะมีวิธี
ปลามันเล็กอ่ะ มองไม่ค่อยเห็น
นี่ฮะให้ฝึกเพ้น
มันเป็นทางมะพร้าว
ใช่ทางมะพร้าว
เพิ่งรู้
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นทางมะพร้าวถ้าไม่มานี่ไม่รู้โอ้ยนี่อย่างกับมาสไลเดอร์อันเนี้ยสีดำเท่ดีอะ ฮะ ช้าด้วยนะฮะเป็นผีตาโขนเล่นฮูลูฮูป มากมายเลยนะครับของที่ระลึกก็มีด้วยนะฮะ นี่นะครับเล่นฮูลู นี่ โอ้โหเพิ่มมูลค่านะฮะ <laughs> ตึงตึงโอ้โหนี่ moonwalk <laughs> นี่เอากลับถอยหลังกลับอีก <laughs> ลื่น เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
พอ
พอละเหนื่อย น้องนายจะทำมั่ง อะไรของน้องนายไม่เกี่ยวเลย
ก็เดินกลับ